สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มีที่ดินสปกด้วยนะครับ มามีข่าวใหม่ล่าสุดจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ จะมีข่าวดีแบบไหน ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นข่าวดีแน่นอนนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านนะครับ ผมเพิ่งจะกลับมาหลังจากที่หยุดห่างหายในเรื่องของ YouTube ไปนานพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากไม่ค่อยสบายนะครับ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ทีนี้พอดีขึ้นปุ๊บนี่ก็รีบมาแจ้งข่าวดีพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับท่านใดที่ปรึกษาผมนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ ที่ไม่ได้รับสายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่สบายนะครับ ก็เพิ่งออกมา ทีนี้ในข่าวดีวันนี้นะครับ เป็นข่าวดีที่หลายๆคนคงจะตั้งตารอคอยและคอยรอ <laughs> ก็คือการที่นำที่ดินสปกเปลี่ยนเป็นโฉนดครับ โฉนดที่ผมหมายถึงไม่ใช่โฉนดคุดสีเขียวหรือเรียกว่าโฉนดเพื่อการเกษตรแต่อย่างไรนะครับ แต่หมายถึงโฉนดกรรมสิทธิ์นะครับ อ่า อันนี้ก็คือในส่วนของใครที่มีที่ดินสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งอยู่แล้ว หรือมีเกี่ยวกับโฉนดเพื่อการเกษตรคุดเขียวอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้กำลังหารือกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้ผ่านร่างแต่อย่างใดแต่ว่ามีข่าวมีข่าวออกมาแล้วนะครับ ก็ลักษณะของการทำโฉนดให้พี่น้องประชาชน ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะครับ ก็คือลองนึกดูดีๆนะ มีที่ดินชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าที่ดินนิคมสร้างตน แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสปกใช่ไหมครับ ผมจะเล่านิคมสร้างตนให้ฟังสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าจะได้เป็นเกร็ดความรู้กับท่านๆไปด้วยว่ามันคืออะไร นิคมสร้างตนเนี่ยคุณจะต้องเป็นสมาชิกในนิคมนะครับ เอาตัวเข้าไปทำประโยชน์ สมัครตรวจสอบนะครับ คุณสมบัติว่าเป็นเกษตรกรไม่ใช่นายทุนนะครับ ไม่มีที่ทำกินนู่นนี่นั่น แล้วก็ได้เข้าร่วมกับนิคมนะครับ เราก็จะได้นคหนึ่งมา พอได้นคหนึ่งมานะครับเราทำประโยชน์ไปสักระยะหนึ่ง ประมาณสักห้าปี เราก็จะได้นคสามพอได้นคสามมานะครับ เราก็ไปให้ในส่วนของ เอาไปให้ อืมเขาเรียกอะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้ นะครับ ที่แน่ๆเอาไปให้อธิบดีที่ดิน นะครับเอาไปให้อธิบดีกรมพัฒนากรมพัฒนาสังคมก่อนแล้วก็เอาไปให้ พอกรมพัฒนาสังคมนะครับเซ็นรับรอง นะเซ็นรับรองเสร็จปุ๊บก็เอาไปให้ที่อธิบดีกรมที่ดิน เพื่อออกโฉนดให้พี่น้องประชาชน ใครที่ออกโฉนดมาจากที่ดินนคสาม จะติดหลังแดงห้ามโอนเป็นเวลาห้าปีบวกกับนคหนึ่งถึงนคสาม ห้าปี ก็จะเป็นทั้งหมดสิบปีตาม standard ทั่วไปของที่ดินของรัฐที่ออกเป็นโฉนดให้พี่น้องประชาชน นะครับก็เท่ากับ ท่านทำประโยชน์มาแล้วห้าปีนำไปขึ้นเป็นโฉนดอีกก็จะติดหลังแดงห้ามโอนห้าปี นะครับ พอพ้นห้าปีไป ในห้าปีเนี่ยยังเอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับยังเป็นที่ดินของรัฐโดยสมบูรณ์พอผ่านพ้นห้าปีไป ที่สลักหลังไว้นะครับก็จะกลายเป็นที่ดินกรรมสิทธิ์ของเรา แต่ก็มีเงื่อนไขนะครับไม่ ไม่ใช่ว่าเป็นของเราแล้วไม่มีเงื่อนไขนะ นะฮะถ้าข้อมูลไม่คลาดเคลื่อนนะครับ การที่เป็นของเราแล้วในนิคมสร้างตน จะต้องทำเกษตร นะครับเอาไปพัฒนาเป็นเชิงพาณิชย์อย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกษตรเนี่ยอันเนี้ยจะต้องได้รับอนุญาต จากนิคมสร้างตนหรือได้รับอนุญาตในผังเมืองนั้นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าคิดจะสร้างอะไรก็สร้างได้แต่เป็นโฉนดครับ เชกเช่นที่ผมกำลังบอกไปเมื่อข้างต้นคือสปก.ก็อาจจะทำอาจจะทำแบบนั้น นะครับ ก็มีการขยับเขยื้อนแล้วว่าจะ ทำให้เป็นโฉนด ดีครับ พี่น้องประชาชนจะได้มีที่ดินที่ดอนที่ ไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป อยู่อย่างระหวาดระแวงว่า รัฐ จะมายึดคืนตอนไหนจะทำผิดตอนไหนนะครับถ้าได้เป็นโฉนดแล้วและอีกอย่าง การที่นำอสังหาริมทรัพย์นะครับเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ ก็จะทำได้มากขึ้น ทุกสถาบันทุกธนาคาร ยินดี เปิดรับ โฉนด นะครับ เปิดรับโฉนด มีข้อแม้นะ ที่ดินจะต้องไม่ตาบอดด้วยนะ อ่าอันนี้ก็สำคัญ ถ้าที่ดินตาบอด ธนาคารก็ไม่ค่อยรับนะครับเพราะฉะนั้นการแบ่งที่แบ่งทางกันไม่ว่าจะที่ดินที่ไม่ใช่สปกหรือสปกหรืออะไรก็แล้วแต่พยายามให้มีทางออก เข้าไว้อ่าเช่นคุณพ่อคุณแม่แบ่ง สรรปันส่วน ที่ดินให้กับลูกกับหลานก็ฝากหน่อยนะครับว่า ท่านดู ตาม้าตาเรือด้วยนะว่าแบ่งแล้วพี่น้องจะห้ำหั่นกันในอนาคตหรือเปล่ามีการฟ้องเปิดฟ้องแบ่งฟ้องอะไรหรือเปล่า นะฟ้องเปิดทางจำเป็นภาระจำยอมอะไรนะมันเสียเวลา นะครับการแบ่งแบ่งให้สะเด็ดน้ำให้เด็ดขาดไปรักลูกให้เท่ากัน นะอันนี้ฝากไว้ นะออกนอกเรื่องไปนิดนึง แต่ถึงอย่างไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีจากกระทรวงแล้วเนาะว่า มีโอกาส ที่จะได้เป็นโฉนดครุฑแดง ผมว่าในในมุมมองของผมนะครับก็ถือว่า เป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าการที่พี่น้องประชาชนได้นำที่ดินไปเข้ากับสถาบันการเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เพราะอะไร ถ้าเป็นโฉนดแล้วเอาไปเข้ามันมีมูลค่าสูงและ ได้นำเงินส่วนนั้นมาพัฒนา ทำให้ระบบการหมุนเวียน การใช้ชีวิต ภาคการเกษตร ภาคการคมนาคมภาคการขนส่ง และหลายๆอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับเงิน ก็จะเป็นผล ดีตามกันไปด้วย รวมถึง ถ้าพูดกันเรื่องใหญ่ในประเทศก็คือ รวมถึง จี ดี พี ครับที่จะต้องเพิ่มขึ้นอีก นะครับ เป็นเศรษฐกิจที่มีการหมุนในตัว นะฮะแต่ก็ฝากไว้หน่อยนะครับไม่ใช่เอาไปเข้าแล้วเห็นเข้าได้เข้าแล้วเข้าเอาและไม่ยอมส่งคืนข้อหนึ่งข้อสอง เอามาใช้ฟุ่มเฟือยอันนี้ไม่เห็นด้วยนะครับถ้าเอามารู้ว่าเป็นที่ดินของท่านเงินของท่านแต่ ถ้าท่านเอาไปเข้าแล้วใช้แบบ มั่วซั่ว มันก็จะหายไป สุดท้ายก็ถูกบังคับคดี นะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับท่านใดสนใจอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินนะครับก็สามารถกดหาคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปเนี่ยหาแล้วจะเจอลายส่วนตัวของผมกดเข้าไปลองเลื่อนดูจะมีลายส่วนตัวนะครับรายละเอียดก็มีหรือ จะแอดไลน์มาที่ A N U S A K หนึ่งสี่สองเก้า หนึ่งสี่สองเก้า ไอ้หนึ่งสี่สองเก้านี้สองครั้งนะครับดูตามหน้าจอได้เลยนะ รับปรึกษาปัญหาด้านที่ดินทุกประเภท นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับสิ่งที่ท่านหนักอกเหมือนภูก้อนหินเหมือนภูเขา นะฮะอาจจะเหมือนยก ภูเขาออกจากอกก็ว่าได้ยกก้อนหินออกจากตัวก็ว่าได้อ่ะทักกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ